สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง ThaiWartech ช่องของคนรักเทคโนโลยีทางทหารที่เราจะพาคุณไปดูของจริงจากสนามรบและเวทีโลกกันอีกครั้ง และวันนี้ครับผมจะพาคุณมารู้จักกับสุดยอดรถถังหลักที่ทำให้ทั่วโลกหันมามองประเทศไทยกันอีกครั้ง รถถัง Norinco VT4 หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ MBT3000 รถถังรุ่นล่าสุดจากจีนที่กลายเป็นกำลังสำคัญของกองทัพบกไทยในปี 2025 ตั้งแต่กองทัพไทยเริ่มรับมอบ VT4 รุ่นแรกจากบริษัท Norinco ประเทศจีนเราเห็นพัฒนาการแบบก้าวกระโดดของกำลังรบภาคพื้นดินอย่างชัดเจน เพราะนี่ไม่ใช่แค่รถถังหนักธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ขององค์การยกระดับเทคโนโลยีทางทหารของไทยให้ก้าวสู่มาตรฐานสากลอย่างแท้จริง VT4 เป็นรถถังหลักรุ่นใหม่ที่พัฒนาโดย Norinco ซึ่งเป็นบริษัทผลิตยุทโธปกรณ์รายใหญ่ที่สุดของจีน จุดเด่นของมันอยู่ที่การผสมผสานระหว่างพลังทำลายล้าง ความทนทานและระบบควบคุมที่ทันสมัยรถถังคันนี้ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบ smoothbore พร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่สามารถยิงกระสุนได้ทั้งแบบเจาะเกราะและระเบิดแรงสูง รวมถึงกระสุนต่อต้านรถถังนำวิถีที่ควบคุมด้วยเลเซอร์ได้อีกด้วย นอกจากเรื่องอาวุธแล้วสิ่งที่ทำให้ VT4 โดดเด่นมาก คือระบบควบคุมการยิงที่เป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีกล้องมองกลางคืนกล้องตรวจจับความร้อนและระบบเลเซอร์ที่ช่วยให้พลประจำรถสามารถเล็งเป้าหมายได้แม่นยำแม้ในสภาพแสงน้อยหรือกลางคืน ซึ่งจากการทดสอบของกองทัพไทยในช่วงปี 2024 ถึงต้นปี 2025 นั้นพบว่า VT4 มีอัตราการยิงและความแม่นยำสูงกว่ารถถังรุ่นก่อนหน้าอย่าง M60A3 หรือแม้แต่ Oplot T ที่เราเคยใช้ และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนชื่นชมคือสมรรถนะการเคลื่อนที่ของมัน เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,200 แรงม้าสามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบการสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในภูมิประเทศที่ยากลำบาก และระบบเกียร์อัตโนมัติที่ทำให้การควบคุมเป็นเรื่องง่ายสำหรับคนขับ เรื่องเกราะก็ไม่ธรรมดาเลยครับ VT4 ใช้เกราะคอมโพสิตแบบ modular ซึ่งสามารถเสริมเกราะปฏิกิริยา ERA ได้เพิ่มเติมทำให้ต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและหัวรบแรงสูงได้ดีมาก ในการทดสอบของไทยเองพบว่าระดับการป้องกันของ VT4 อยู่ในมาตรฐานใกล้เคียงกับรถถังตะวันตกอย่าง Leopard 2A4 เลยทีเดียว ในปี 2025 นี้กองทัพบกไทยมีการจัดตั้งหน่วยรบที่ใช้ VT4 เป็นหลักในหลายพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลาง เพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าอย่าง M41 และ M60 ที่เริ่มหมดอายุการใช้งานผลคือหน่วยเหล่านี้มีความพร้อมและสมรรถนะในการฝึกและจำลองสถานการณ์รบสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อีกเรื่องที่น่าสนใจคือระบบอิเล็กทรอนิกส์และการสื่อสารของ VT4 ที่ล้ำสมัยมันสามารถเชื่อมต่อข้อมูลระหว่างรถถังในหน่วยได้แบบเรียลไทม์แสดงตำแหน่งเพื่อนร่วมรบและเป้าหมายบนหน้าจอดิจิทัลของผู้บังคับการทำให้การวางแผนและการเคลื่อนที่ในสนามรบมีความแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องราคาหลายคนคงสงสัยว่าไทยจ่ายเท่าไรสำหรับสุดยอดรถถังคันนี้ โดยข้อมูลล่าสุดจากแหล่งข่าวทางการระบุว่า ราคาต่อคันของ VT4 อยู่ที่ประมาณ 5.2 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 190 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรถถังยุโรปที่มีราคาสูงกว่าเท่าตัวอย่างลีโอพาร์ดหรืออาแบรม ในมุมของนักวิเคราะห์ทางทหารหลายประเทศ ต่างก็จับตามองการที่ไทยเลือกใช้ VT4 เพราะนี่ไม่ใช่แค่การซื้อยุทโธปกรณ์ แต่เป็นการเปิดประตูความร่วมมือทางเทคนิคกับจีนในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงรักษาอัปเกรดระบบ หรือแม้แต่การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตชิ้นส่วนในประเทศ ซึ่งในอนาคตอาจทำให้ไทยสามารถประกอบหรือซ่อมบำรุงรถถังรุ่นนี้ได้เองภายในประเทศ ในด้านประสบการณ์ใช้งานจริงกำลังพลของไทยที่ได้ฝึกกับ VT4 ต่างยืนยันตรงกันว่ามันให้ความรู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิม การควบคุมง่ายกว่า M60 อย่างชัดเจนการมองเห็นรอบตัวด้วยระบบกล้อง 360 องศาทำได้ดี และระบบอัตโนมัติช่วยให้การเล็งเป้าหมายแม่นและรวดเร็วขึ้นเยอะ บางคนถึงกับบอกว่า มันคือรถถังที่ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ในอนาคต เมื่อรวมทุกองค์ประกอบทั้งพลังยิงเกราะระบบควบคุมและความเร็วก็ไม่แปลกที่หลายคนจะมองว่า Norinco VT4 คือหนึ่งในรถถังที่คุ้มค่าที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตอนนี้ และยังเป็นหนึ่งในจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของกองทัพบกไทย ที่มุ่งหน้าไปสู่ความทันสมัยและอัตโนมัติเต็มรูปแบบ แน่นอนครับยังมีบางเสียงที่ตั้งคำถามว่าการพึ่งพาเทคโนโลยีจากจีนมากเกินไปจะมีความเสี่ยงหรือไม่ แต่ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์การที่ไทยมี VT4 อยู่ในมือคือการสร้างสมดุลระหว่างอิทธิพลตะวันตกและตะวันออก และเปิดทางให้เรามีอิสระในการเลือกแนวทางพัฒนาทางทหารในอนาคต และในปี 2025 นี้เองมีรายงานว่าทาง Norinco กำลังเสนอชุดอัปเกรดใหม่ให้กับ VT4 ของไทยเช่นระบบป้องกันเชิงรุก APS ระบบควบคุมอุณหภูมิในห้องคนประจำรถ และระบบตรวจจับโดรนซึ่งหากไทยอนุมัติการอัปเกรดนี้ รถถัง VT4 ของเราจะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคทันที พูดกันตามตรงรถถัง VT4 ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามแต่มันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าของกองทัพไทย และยังสะท้อนถึงการวางแผนระยะยาวเพื่อให้ประเทศของเรามีกำลังรบที่พร้อมปกป้องอธิปไตยได้ทุกสถานการณ์ และนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไม Norinco VT4 ถึงถูกเรียกว่า Unstoppable Force ของไทยในยุคนี้รถถังที่รวมเอาเทคโนโลยีความแข็งแกร่งและความภาคภูมิใจของชาติไว้ในคันเดียว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ThaiWartech ไว้ด้วยนะครับ เพราะเรายังมีอีกหลายเรื่องราวเด็ดๆจากโลกของเทคโนโลยีทางทหารที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ